สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนวันนี้มาพอกับผมนิกรซองน้องนะจ๊ะอีกแล้วครับ วันนี้พาพี่พาน้องมา ผัดไอ้หน่อไม้นะครับเด้อผัดหน่อไม้สดใส่เครื่องในไก่ นี่ก็มีวัตถุดิบก็มีหน่อไม้นะครับหน่อไม้หน่อไม้สด เครื่องในไก่ครับ เครื่องในไก่ เครื่องเคียงมันก็มีนี่แหละเอาใบมือนี้ใส่ใบยี่หร่าด้วยครับเด้อ ใบยี่หร่ากับเพราไอ้แล้วก็ไอ้พริกจินดาแดงแล้วก็ไอ้ ใบมะกรูด
หลังบ้านนั่นเอง
หลังบ้านนี่แหละ เอานี่เครื่องแกงเผ็ด เครื่องแกงเผ็ด มันหอย มันหอย เอ่อผงชูรสแล้วก็รสดีนะครับเด้อ เกลือ
น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
น้ำตาลน้ำพร้อมน้ำตาลทรายน้ำเอา มาผัดกันเลยครับ เอาเครื่องแกงมาผัดให้มันหอมก่อนเด้อครับเด้อ ผัดให้หอมก่อน ล้วนๆผัดผัดให้มันหอมก่อน อ่าพริกแกงหอมแล้ว
เครื่องในไก่ลงผัด
อ่าใส่เครื่องในเลยครับใส่เครื่องในเลย
อาหารจานด่วนเด้อจ้าเด้ออาหารเช้าจักสิเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดกินก่อน ที่ก่อนเพิ่นสิไปเฮ็ดงานนี่จ้ะ ของเรา ไปเอามาคนละครึ่งนั่นล่ะพวกเครื่องในพวก ไก่นี่แหละจ้ะ <laughs> มันอยู่ในตู้เย็นโดนเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บเนาะก็มาเฮ็ดกินซะ หน่อไม้เมื่อวานเพิ่นก็เก็บมาจากหม้องเฮ็ดงานเพิ่นจ้ะ <laughs> เก็บมาจากหม้องเฮ็ดงานเพิ่นก็พอดีแล้วมาต้มอะ มันโดนฝนก็เป็นแหนงบ่พี่
ทั้งนอทั้งแหนงแหละร่วมกัน
ก็พอได้กินอยู่นะจ้ะเนาะ
นึกอยากครับนึกอยาก
แล้วก็ผัดไก่ให้มันสุกจักหน่อยหนึ่งก่อนเนาะค่ะเครื่องในไก่เนี่ย หน่อไม้เราต้มไว้แล้วก็ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะกับข้าวง่ายๆบ้านเรานี่แหละจ้ะ ใบมะกรูดมาลงมันหอม ปกติเขาลงทีหลังล่ะแต่เราสิลงก่อนให้มันหอมเนาะจ้ะเนาะ ลงโลดจ้ะธรรมชาติของเราในบ้านเราเฮ็ดแบบนี้
เครื่องในลงไปเครื่องแกงลงเลย
<laughs> อ่าลงโลดจ้ะ ติดตะหลิวอีกต่างหากก็ดี
อ่ะใส่มือนี่แหละขวดขวดลง เดี๋ยวมันติด
บางเที่ยบ้านน้องก็สิบ่ค่อยได้เปลืองน้ำปลานะจ๊ะ <laughs> น้องมักใส่เกลือเนาะเนาะเกลือใส่หน่อยนึงมันก็เข้ารสชาติแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอเค ปกติใบมะกรูดกับพริกเขาใส่ที่หลังเนาะแต่บ้านน้องขอใส่ก่อนเด้อจ้าเด้อให้มันหอม <laughs> สไตล์ไทยสไตล์มันเนาะจ้าเนาะ เอาพ่อหน่อไม้มาลงเลยจ้ะ อาหารเช้าก่อนไปเฮ็ดงานจ้ะเพิ่นก็นิกรเพิ่นก็เฮ็ดโคโลเกเลมาเนาะหน่อไม้ <laughs> ตอนแรกว่าสิเฮ็ดอย่างอื่นล่ะจ้ะ เอาไปมาโอ้ แบ่งมาผัดใส่เครื่องในไก่นะเนาะ สัญลักษณ์น้องกับพี่นิกรก็สิเสียงแบบนี้แหละจ้ะเสียงแตกๆเสียงแหบๆ <laughs> นี่จ้ะกำลังงามเลยจ้ะ มื้อนี้ก็พอดีใบยี่หร่ามันกำลังแตกเนาะ
ครับ
กำลังงามจ้ะใบยี่หร่า มีหยังก็เฮ็ดกินนั่นเนาะจ้ะเนาะง่ายๆเนาะยุคประหยัดเนาะ <laughs> จ้ะสีสันน่ากินเนาะจ้ะเนาะมากินนำกันเด้อจ้ะเครื่องในไก่ผัดอ่า ใส่หน่อไม้นี่ล่ะ <laughs> เบิ่งสิ้นหน่อไม้นี่ก่อนเพิ่นเด้อเพิ่นก็เฮ็ดมาเนาะ ตอนแรกว่าสิมา ต้มจิ้มน้ำพริกซื่อๆน่ะเอาไปมาก็เลยแบ่งมาผัดนะจ้ะมันก็เลยแบบ เดี๋ยวผัดจักหน่อยมันเข้าเครื่องแกงมันเข้าหน่อไม้ก่อนเนาะเพราะมันตอนใหญ่ ตอนใหญ่ก็คือหมายถึงชิ้นใหญ่นะคะ <laughs> ภาษาอีสานวันละคำ <laughs> อ้าวพี่พอแล้วมั้ง อร่อยยังคะชิมยัง
ชิมแล้วแซ่บแล้ว
เอาใบยี่หร่ามาลงจ้ะ
เอา สุกแล้วเอา เวลาลง
ปิดไฟเลยค่ะเพราะหม้อมันร้อนอยู่แล้ว
เอาสุก
เอาจานมาตักเลยค่ะนะจ๊ะ
โอ้ยหอมหนาแซ่บ เอาคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับเด้อ ถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่พลาดเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปส่องน้องนะจ๊ะนะครับเด้อ สวัสดีครับ นี่ น่ากินบ่ครับ